สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาแล้วนะครับงานตัวใหม่ สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นตัวจับสูงอย่างเดียวนะครับ ชิปญี่ปุ่นแม่นพิเศษอัปเกรดใหม่ครับ โค้ดก็จะไม่ง่ายครับ เครื่องสั่นเขาเล่นนะครับ สัญญาวเขาเล่นกับสูงนะครับเจ็ดกับสี่กับห้ากับหกนะครับ เครื่องเงียบ stop ไม่เล่นนะครับ เราจะรีวิวจานไม่อุดกันก่อนนะครับ ชมเปิดแรกกันเลยครับ เงียบนะครับไม่เล่นนะครับ ต่อไปครับ อ่า เครื่องสั่นยาวมาแล้วนะครับ เป็นข้างบนนะครับ ชมครับ หกสองหกครับ หกสองเมตรครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นหกนะครับ ถูกนะครับ สูงนะครับ เปิดต่อไปครับ เงียบครับ ไม่เล่นนะครับ ไม่ควรเล่นครับถ้าเล่นก็เล่นน้อยๆครับ รอแทงสูงอย่างเดียวครับ เงียบครับ ไม่เล่นนะครับ ต่อไปครับ อ่า เครื่องสั่นยาวมาแล้วนะครับ แทงทางสูงนะครับ เจ็ดกับสี่กับห้ากับหกนะครับ ชมครับ ห้าหกหกนะครับ สังขยานะครับ ถูกนะครับ เอาโลนะครับ เปิดนี้ครับ งานตัวนี้ตัดเสียงรบกวนแล้วนะครับ กันเสียงคนพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คนตะโกน ที่เสียงดังก็เล่นได้ครับ ระยะก็ได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรครับ จบเปิดต่อไปครับ เงียบครับ ไม่เล่นนะครับ เปิดต่อไปครับ เงียบครับ ไม่เล่นนะครับ ถ้าเครื่องไม่สั่นไม่ควรเล่นนะครับ ต่อไปครับ อ่า เครื่องสั่นยาวมาแล้วนะครับ บูได้เลยนะครับ ข้างบนนะครับ เปิดครับ หกสองหกครับ หกสองเมตรครับ ถูกนะครับ งานญี่ปุ่นตัวนี้ความแม่นยำชัดเจนนะครับ เรื่องความแม่นยำไม่ต้องห่วงครับ ผมเปิดต่อไปครับ เงียบครับ ไม่เล่นนะครับ ผ่านนะครับ ต่อไปครับ เงียบครับ ไม่เล่นนะครับ ไม่ต้องรีบครับ งานตัวนี้ครับ เล่นใจเย็นๆครับ เงียบครับ ไม่เล่นนะครับ รอเล่นสูงอย่างเดียวแล้วครับ ต่อไปครับ เครื่องสั่นยาวนะครับ ให้เล่นสูงนะครับ แทงสูงไปเลยนะครับ เปิดครับ สี่สี่สี่ครับ สูงนะครับ สูงนะครับ ต่อไปก็มารีวิวจานอีสานกันบ้างครับ จานหนาลูกเล็กนะครับ ชมครับ เครื่องสั่นยาวแล้วนะครับ ให้แทงทางสูงนะครับ โซนนี้แหละครับ เครื่องบอกแล้วบอกให้แล้วนะครับ ชมครับ หกสี่ห้าสี่ห้าหกนะครับเต็มเครื่องนะครับ ถูกนะครับ เล่นหน้าฝัดหน้าลายไปเลยนะครับทางอีสานเล่นหน้าลายครับ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นว่าต้องตั้งหน้าไหนนะครับหน้าลายยิ่งดีครับ ชมครับเปิดต่อไปครับ เงียบครับไม่เล่นนะครับ ระยะจานอีสานก็ได้อยู่ประมาณสามเมตรนะครับขอให้มีเสียงรับได้หมดครับ ต่อไปครับ เครื่องสั่นยาวนะครับให้เล่นข้างบนนะครับ จะห้ากับหกนะครับ เปิดครับ หกหกเอียวครับหกสองเมตรนะครับถูกนะครับ แม่นครับงานตัวนี้แม่นใช้ได้นะครับ ต่อไปครับ เงียบครับไม่ควรเล่นครับ ตัวต่อไปครับ อ่าเครื่องสัญญามาแล้วนะครับต้องเล่นแล้วนะครับแทงสูงไว้นะครับ เล่นบนบนไว้ครับชมครับ ห้าห้าห้าครับบ้านเลขที่ห้าครับสูงนะครับ ถูกนะครับ ตัวต่อไปครับ เงียบครับไม่ควรเล่นครับ งานพิเศษนะครับงานญี่ปุ่นนะครับ ตัวต่อไปครับ อ่าเครื่องสัญญามาแล้วครับต้องบูแล้วครับ ข้างบนบนนะครับจุดห้ากับหกนะครับชมครับ หกหกเอียวครับหกสองเมตรครับสูงนะครับสูงนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรเลยนะครับสินค้ารับประกันหนึ่งปีครับเครื่องเสียหายก็ดูแลให้ครับ วันนี้ก็จบขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ